สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Lovely Sakura มาเจอกับนักสืบพี่แตงกวาเช่นเคย มาเริ่มกันเลย อันนี้คือห้องลับที่มาจากน้องโทน ซึ่งอยู่ใต้หลังคาสถาบันกวดวิชา แล้วมันเหยียบได้ด้วยค่ะ โผล่หัวขึ้นมาแบบนี้ก็ยังได้ มาค่ะ เดี๋ยวไปดูของน้องอีกคนนึงนะคะ น้องเขาบอกว่าบ้านที่อยู่หลังบ้านผู้ชาย น่าจะเป็นอาคารนี้นะคะ คิดว่าด้านในจะโล่งๆซะอีกค่ะ แต่มันมีแปลนที่เหมือนกับแบ่งเป็นชั้นๆซะด้วย ขอบคุณทั้งสองคนมากๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ที่ติดตามรับชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย